วันนี้นะคะมาติดตามความคืบหน้าหลังจากเกิดเหตุคดีสะเทือนขวัญหลายครั้งในพื้นที่จังหวัดนครปฐมนะคะล่าสุดทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็สั่งย้ายตำรวจ 11 นาย สังกัดตำรวจภูธรภาค 7 ตำรวจสันติบาลและกองบังคับการปราบปรามมาช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติหลังจากเกิดเหตุอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญในพื้นที่จังหวัดนครปฐมค่ะ พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งให้ข้าราชการตำรวจ 11 นายไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือศปกตร.โดยให้ขาดจากตำแหน่งเดิมระบุเหตุผลเพื่อให้การปฏิบัติราชการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพเนื่องจากในห่วงที่ผ่านมามีเหตุอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดนครปฐมหลายครั้งโดยเฉพาะวันที่ 10 พฤษภาคมและวันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมาตำรวจทั้ง 11 นายประกอบด้วยพลตำรวจตรีพจน์บุญมาภาคผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมพลตำรวจตรีประภากรริ้วทองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 7 พันตำรวจเอกรัตนปานจันทร์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมพันตำรวจเอกไพฑูรย์พิทักษ์ทรัพย์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐมพันตำรวจเอกอุดมเปี่ยมศักดิ์ผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนจังหวัดนครปฐมพันตำรวจโทสุธีวรรณสูตรรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐมพันตำรวจโทภูวดิตคงเพชรรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐมพันตำรวจโทครุพงษ์แก้วสะอาดสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐมพันตำรวจโทภานุทัศน์เหลืองสัจกุลสารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐมพลตำรวจตรีทวิพงศ์พงสูงเนิงผู้บังคับการสันติบาล 3 และพันตำรวจเอกภูมินทร์พุ่มผันม่วงผู้กำกับการ 5 กองบังคับการปราบปรามคำสั่งมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงและให้ผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดพิจารณาสั่งให้ข้าราชการตำรวจในสังกัดไปรักษาราชการแทนในตำแหน่งดังกล่าวได้ตามความเหมาะสมและให้พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนในคดีอาญาสำคัญลงไปเร่งรัดสืบสวนจับกุมผู้กระทำผิดตามอำนาจหน้าที่โดยด่วน